ก็สำหรับใครที่เลี้ยงอ้นนะ เลี้ยงง่ายก็จริง เลี้ยงในกระมังง่ายก็จริง เล่นได้ตลอดเวลา ก็วันนี้ ไปทำงานนะ วันนี้ลอกกระมังเป็นรูเลย นี่เป็นรูนะ อ้นเยี่ยวได้ด้วยนะ ไม่ใช่กินแล้วอาหารแห้งอย่างเดียวนะ นี่เห็นเยี่ยวปะ เป็นน้ำอะ นี่ ไอ้พวกตัวแสบดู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 มันแทะ ดูมันแทะ โอ้โห สุดยอดเลย ไอ้นี่ไงถุงทองนะ ตัวเมีย นู่นตัวผู้ ชื่อถุงเงินนะ ทั้งคู่เลย มีอ้อยให้แทะ มีไผ่ให้แทะ มีข้าวโพดให้แทะ ไม่แทะ มาแทะกระมังดูจะรอบอยู่แล้ว ดูดูดู ดู ดูเขาทำ สลดไหม ดูดูพอเยี่ยวมันก็ลงพื้น มันก็นั่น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 ทำผิดนะ ทำผิดนี่ถอยล้อฟรีเลยนะ ฮะ ทำผิดแล้วถอยล้อฟรีเลย โธ่ แสดงว่าถุงทองทำมาเลย ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมถุงทอง หนูทำผิดเปล่า หนูทำความผิดเปล่า หนูกัดเหรอ หนูกัดกระมังใช่ไหม ตอบสิ เมื่อคืนก็ร้องเรียกเป็นเด็กไปได้เลย ถ้าเกิดกลางคืนไม่รู้นี่นึกว่าเสียงเด็กนะ ร้องเรียกให้มาอุ้มให้มาเล่นนะ ดูมันใช่เรื่องไหมเนี่ยโหดู กระมังดีๆนะ ซื้อมาอย่างใหม่เลยดูดิ กลายเป็นกระมังพังๆไปแล้ว ดู แหม มันไม่มีดินหรอกเอามึงแทะปูนได้อะมึงก็ไปเลยปะ ฮะ มึงแทะปูนได้มึงก็ไปเลยนะ นี่ถ้าเกิดเป็นดินนี่ไปแล้วนั่นเนี่ยใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นดินนี่ขุดรูไปแล้วเนี่ยฮะไอตัวแสบ ดูมันสลดเว้ย ไอถุงทองมันสลดเว้ยเฮ้ยดูหน้ามันนะ อย่างซึมอ่ะดูไง ดูไอตัวนี้เฉยๆอ่ะไอเหยินเฉยๆอ่ะ ไอถุงเงินเฉยๆไอ้นู่นหน้าเขาแบบสลดมากเลยนะ โอ้ แย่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 กะละมังดีๆนี่แทนที่จะไว้ใส่น้ำได้นะ มาพังเลยเนี่ย เล่นอะไรกันอะ ทำไม มันคันเขี้ยวหรือว่าอะไรเดี๋ยวจับตัดให้เอาไหม โอ้โห โอ้โหได้กินเข้าไปบ้างมันอะ กะละมังมันเป็น อันนี้นะ มันกินไม่ได้นะ โอ้โหสุดยอดเลยพวกเอง สุดยอดไหม ดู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  โอ้โห ถ้าเป็นดินนี่ขุดรูหนีไปแล้วมั้งเนี่ย ดู มันไม่ขยับไปไหนเลยเว้ย ไม่ขยับไปไหนเลยเว้ย โอ้โหสุดยอดเลย มาถ่ายเด็กดื้อให้ดูนะครับก็ กลับมานี่เจอคุยอะไรอยู่ข้างนอกกระมังที่ไหนได้ไปซะแล้วอะ ล่อเป็นรูเลยนะ โอ้โห สุดยอดอะแล้วคืนนี้ไม่ต้องมาร้องเรียกเลยนะไม่ต้องมาอ้อนให้อุ้มเลยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเก่งเว้ย โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับมา กดติดตามกันเยอะๆนะ